ไม่เก่งอังกฤษต้องทำยังไงดี วันนี้ขอเสนอ จะพูดภาษาอังกฤษแบบสำเนียงไทย ถ้าอยากจะทำต้องออกเสียงให้ถูกต้องเราจะได้ไปไกลระดับโลก อันนี้จริงหรือว่าโกหกครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
แน่นอนนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ หลายคนก็มักจะเข้าใจผิดกันระหว่าง 2 คำนะครับ 2 คำนี้ก็คือคำว่า pronunciation กับ accent นั่นเองนะครับ pronunciation คือการออกเสียงที่ถูกต้องตามหลักการของตัวอักษร แล้วก็เสียงสระต่างๆ ที่บางครั้งเราอาจจะถูกหลอกเลยนะครับ โดยตัวอักษรหรือว่าตัวสะกดต่างๆ เพราะภาษาอังกฤษไม่มีมาตรฐานหรือไม่มีตรรกะในบางคำหรือบางครั้งเนี่ยนะครับ แต่เอ๊ะทำไมพอจะพูดภาษาอังกฤษ หลาย ๆ ครั้งฝรั่งไม่เข้าใจ มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาก็คือฝรั่งไม่เข้าใจภาษาอังกฤษของคนไทย เป็นเพราะสำเนียงไทยแน่ ๆ เลยใช่ไหมฮะที่จริงวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าสำเนียงไทยไม่ใช่ตัวการนะครับ แต่ตัวการที่แท้จริงก็คือการออกเสียงผิดของศัพท์ภาษาอังกฤษของพี่น้องชาวไทยโดยรวมประมาณสัก 1,000คำนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ 1,000 คำจนผมเนี่ยนะครับเคยต้องเขียนหนังสือเล่มนี้มาแต่แนวเนี่ยนะดังนั้นวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษเราจะต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า pronunciation ก็คือการออกเสียงที่ถูกต้องกับ accent คือสำเนียงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกัน แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนั่นเองครับ เหมือนกับคำว่ายางกับล้อ wheel กับ tire หรือฟ้าร้องกับฟ้าผ่า thunder กับ lightning มันมาด้วยกัน มันอยู่คู่กัน แต่ที่จริงแล้วมันคนละอย่างกันพอสมควรนะครับ แต่หลายคนนะครับก็คิดว่าถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีจนชาวโลกนั้นยอมรับ ต้องมีสำเนียงแบบฝรั่ง native speaker เหมือนของเขา เอออันนี้ความคิดหรือความเชื่อแบบถูกหรือผิด ถ้าถามผมเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถูกนั่นเองนะครับ มันจะถูกได้ยังไงนะครับ ในเมื่อผมเพิ่งบอกไปหยกๆนะครับว่า accent หรือสำเนียงก็คือการออกเสียงของกลุ่มคำหรือว่ารูปประโยคต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทางของคนประจำถิ่นหรือท้องที่แห่งนั้นนั่นเองครับ เรามาลองดูคำนี้ดีกว่านะครับคำว่าขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเนี่ยนะครับแน่นอนครับ เราจะเอาสำเนียงไหนดีล่ะ คนอังกฤษครับ a bottle of water a bottle of water คนอังกฤษจะใส่ตัว T แล้วก็สระโอเนี่ยนะครับ water a bottle of water นี่ก็เป็น native speaker เจ้าของภาษานะครับ ติ๊ง แต่ชาวอังกฤษหลายล้านคนครับ เป็นพวกสไตล์ค็อกนี่นอกเมืองอันธพาลบอลหน่อยนะครับ ขวดน้ำกลายเป็น a bottle of water โอ้ ตัว T หายไปเฉยเลย นี่ขนาดคำว่าขวดน้ำมี T สองตัว เขายังเก่งขนาดก้าวข้ามตัว T ไปเลยนะครับตายแล้ว พอไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะครับ เราก็เรียนมาว่าตัว T ก็คือทอทหาร แต่พวกอเมริกาเมื่อไหร่ตัว T อยู่ตรงกลางกลายเป็น a bottle of water a bottle of water อ้าว water กันซะอย่างนั้นครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ เจอคนเท็กซัส a bottle of water ยี่ห้าคาวบอย เจอคนดำในนิวยอร์ก a bottle of water man ไปเจอคนออสเตรเลียครับ a bottle of water ไปเจอคนแอฟริกาครับ a bottle of water อ้าว ตัว T ที่เราเคยเรียนมา T เธอเธอกลายเป็นต่อเต่าก็มีชาวฟิลิปปินส์ก็ bottle of water เนี่ยนะครับ หรือแน่นอนครับ ไปเจอสิงคโปร์ a bottle of water ล่ะ เราไปเจอคนอิตาลีครับ a bottle of water ไปเจอฝรั่งเศสครับ a bottle of water ไปเจอคนเกาหลีครับ 안녕하세요 안녕하세요 bottle of water เห็นไหมล่ะครับ เราเจอสำเนียงเยอะมาก รัสเซียหน่อยไหมเอ้ย Sergey can I get a bottle of water นี่นะครับ หลายสำเนียงมากในโลกเนี่ยนะครับ เขาก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง แต่สิ่งที่เขามีเหมือนกันหรือคล้ายกัน อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่คล้ายกันก็คือ เขามี pronunciation ที่ค่อนข้างจะถูก คือออกเสียงตัวอักษรตัวพยัญชนะ และเสียงสระถูกนั่นเองครับ ถ้าเราอยากจะพูดขวดน้ำเนี่ยนะครับ a bottle of water a bottle of water เอ้ย ก็ออกเสียงถูกนี่ แต่ปัญหาคืออะไร ตายแล้ว accent แย่มาก accent ไม่ดี สำเนียงไม่ได้ เป็นสำเนียงไทย แล้วถ้าหนูไม่พูดสำเนียงนี้ หนูจะพูดสำเนียงไหนล่ะเจ๊ ถูกต้องไหมล่ะเจ๊ ให้หนูเป็นสำเนียงเหมือนเจ๊เหรอ สำเนียงอะไรยะ สำเนียงชาวดัตช์ ดัตช์ฮอลแลนด์ฉันไม่ได้พูดชาวดัตช์ฮอลแลนด์นะป่าหรอกเจ๊ สำเนียงชาวดัตช์ดัตชริตมันก็เลยเกิดความเชื่อแบบผิดๆอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษต้องกระแดะต้องดัดจริต กระแดะกระดัดจริตเป็นดาบสองคมสุดๆเลยนะครับ อย่างเช่น a bottle of water ก็เป็นการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้กระแดะ แต่ถ้าอยากจะใส่กระแดะหรือดัดจริตเกินเหตุนะครับ bottle of water a bottle of water a bottle of water a bottle of water water Water. Bottle of water ผมเจอมาเยอะมากนะครับ ที่ชาวไทยพยายามจะตะเกียกตะกายเนี่ยนะครับ อยากจะเป็นสำเนียงที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง แล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่หลายคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาเจ้าของสำเนียงพวกนั้นเข้ามาเยือนเมืองไทยแล้วก็ตกใจครับ นี่สำเนียงอะไรอะสำเนียงไอเหรอ ไม่จริงนะ ใช่เหรอ เป็นไปได้ ชาวอเมริกันชาวอังกฤษหลายคนเนี่ยนะครับเขาก็บางทีเขาก็ทักท้วงนะครับว่าบางคำอยู่ออกเสียงเป็นสำเนียงอเมริกัน บางคำอยู่ออกเสียงเป็นสำเนียงอังกฤษ แต่อีกหลายคำมันก็กลายมาเป็นสำเนียงไทย มันก็เลยกลายเป็นงงๆว่าสำเนียงอะไร ดังนั้นผมว่านะครับมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงไทยแบบมั่นใจก็ได้นะครับ เช่น Hello everybody, I want to tell all of you that it's an honor and a pleasure to be here. In Thailand, this is called a bottle of water.
เมื่อกี้ผมพูด honor and a pleasure. I was born in Thailand and I grew up in Thailand. ผมไม่ได้พูด I was burned in Thailand and I grew up in Thailand. ผมโดนเผาที่เมืองไทย แล้วก็โดนปิ้งย่างต่อไปที่เมืองไทยอีกด้วยนะครับ born and grew up ไม่ใช่ burn and grill ใช่ไหมฮะ นี่แหละครับก็คือตัวอย่างนะครับว่าถ้าอยากจะสำเนียงดี มีชัยในการออกเสียงภาษาอังกฤษกับชาวโลกให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น ถ้าผมถามแค่นี้ครับว่าสำเนียงไหนดีกันระหว่าง UK อเมริกาครับ แล้วถ้าคุณบอก UK ค่ะ US ครับ อันนี้มันไม่ได้เป็น objective fact นะครับ มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่แท้จริงที่พิสูจน์ได้ มันเป็นแค่ subjective opinion เป็นแค่ความคิดเห็นนั่นเองครับ มันไม่มีนะครับสำเนียงไหนถูกหรือสำเนียงไหนผิดเนี่ยนะครับ สำเนียงไหนดี สำเนียงไหนไม่ดีนะครับ มันมีแต่สำเนียงที่เข้าใจง่ายกับเข้าใจยาก แต่วันนี้เราจะบอกครับว่าเราอยากจะให้สำเนียงเราดีขึ้นหนึ่งครับ ต้องทำยังไง ผมพูดมาแล้วครับในเทปก่อนหน้านี้เลียนแบบแน่นอนถ้าคุณอยากจะได้สำเนียงอังกฤษเนี่ยนะครับ คุณก็จะเป็นสำเนียงอังกฤษเบาๆก็ได้ อย่างเช่น คนอังกฤษจะพูด water คุณก็พูด water ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ water คนอังกฤษพูด it's boring, it's really boring คุณไม่ต้องไป it's boring ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับตะคริวกินปากหรือเปล่า เลียนแบบสำเนียงอยากได้สำเนียงอเมริกาก็ไปเลียนแบบแหล่งที่เป็นอเมริกา อยากได้สำเนียงอังกฤษก็ไปเลียนแบบแหล่งที่เป็นอังกฤษ แต่ขออย่างเดียวไม่ต้องกระแดะหรือดัดจริตจนมันเกินธรรมชาติ หรือผิดเพี้ยนจากธรรมชาติสิครับ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำเนี่ยนะครับก็คืออะไรอ่ะคุณเลียนแบบจากต้นแบบที่คุณอยากจะเป็นแล้วเนี่ยนะ แต่สิ่งต่อไปคือคุณก็ต้องทำใจว่าการจะเป็นตัวของตัวเอง และพูดภาษาอังกฤษที่เป็นตัวของตัวเองเป็นธรรมชาติของตัวเองที่ถูกต้องต้องทำยังไง วันนี้จอร์จขอเสนอนวัตกรรม CS นั่นเองนะครับหนึ่งคือเข้าใจ S ที่ 1 ก็คือ sounds เราจะต้องแก้เสียงของเรานั่นเองครับ เสียงของเรา เสียงของเราคืออะไรครับ อย่างเช่น วันนี้เนี่ยนะครับคำว่าข้าว rice rice ตัว R กับออกเสียง CE s ด้วยครับ แต่ถ้าคุณไปออกเสียง light light แหมฟังดูอยากจะลูบไล้ตัวเองเลยนะครับอ๋อนี่มันก็ผิดเสียงไหมผิดซาวไหมมันไม่ได้ตัว R แล้วมันเป็นตัว L แล้วคุณก็ดันไปใส่การันต์คือ light นะฮะฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจแล้ว คุณก็ต้องออกเสียงที่ถูกต้องก็คือตัวพยัญชนะตัวอักษรต่างๆ ให้ถูกต้องนั่นเองครับสองเนี่ยนะครับ sound ก็คือเรื่องของเสียงสระนั่นเองครับ ชาวไทยหลายคนครับออกเสียงคำนี้นะฮะ method โอ้โห ฟังแล้วเหมือนปลาดูดกระจกเลยนะฮะ ตอด ตอดอะไรฮะเขาไม่ได้ออกเสียงว่า method นะครับ ก็ออกเสียงว่า method นั่นเองครับ method ตัว th ก็ต้องเป็น th แน่นอนครับ th แต่ถ้าไม่ไหวถ้าตัว th เป็นปลายลิ้นมาแตะฟันบน ซึ่งก็ไม่ได้ยากเกินเหตุนะครับ แต่ขออย่างเดียวไม่ใช่โคนลิ้นนะครับ method ไม่ต้องขนาดนั้น method ปลายลิ้นมาแตะฟันบนพ่นลมเบาๆ ไม่ใช่พ่นน้ำลายใส่ตาฝรั่งเนี่ยนะครับ แต่ถ้าตัว th ไม่ไหวก็จะเป็น method ก็พอได้นะครับ มีคนหนึ่งเคยมาเถียงกับผมนะครับว่าไม่เห็นต้องออกเสียงตัว th เลย ชาวไอริชเขายังไม่ออกเสียงเลยเขาเป็น method which method แต่เราไม่ได้เป็นคนไอร์แลนด์นะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้หลักการของภาษาอังกฤษถูกต้อง the แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ลองซ้อมแล้ว ไม่ไหวก็จะเป็นทอทหารก็พอได้ครับ แต่สังเกตไหมครับว่ามันไม่ใช่ method มันต้องเป็น method นั่นเองครับ แตกต่างกันขนาดนั้นเลยครับคุณคริสอ่ะแน่นอนสิจ๊ะถ้าวันนี้ผมบอกกับน้องสาวพี่คนหนึ่งนะครับ ตัวเธอ ไปเถิด ไปเถิด คุณก็คงจะออกจากสถานที่แห่งนี้ แต่ถ้าวันนี้ผมบอกตัวเธอ ไปถอด ไปถอด คุณก็คงจะอยู่กับผมทั้งคืนอันนั้นแน่ไปเถิดกับไปถอด ความหมายไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เสียงสระต่างกัน ดังนั้นฝรั่งเขาพูด method แต่เหตุไฉนเราเป็น method เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแทนที่คุณจะไปฟัง sound ของฝรั่ง แล้วเลียนแบบเสียงเนี่ยนะครับ คุณดันไปดู S ที่อันตรายมาก ๆ ก็คือ spelling นั่นเองครับ spelling ก็คือการสะกดไม่ได้เป็น S ที่1นะฮะแต่มันเป็น S อันดับ 4 คือการสะกด ดูการสะกดเพื่อช่วยการออกเสียงได้ phonics ต่างๆ ได้ แต่อยากจะบอกครับว่าถ้าคุณใช้ spelling เป็นอันดับ 1 หรืออันดับแรก ๆ ในการออกเสียง คุณจะโดนหลอกแน่นอนครับ ถ้าไม่เชื่อไปลองดูคำนี้ไหมครับ minute คำว่านาที คุณออกเสียงว่าไง อันน่ minute minute จะบ้าหรือเปล่า นี่คุณออกเสียงผิดนะเนี่ย ตามหลักการภาษาอังกฤษนะครับ ตัว U ไม่ได้ออกเสียงสระอีนะครับต้องเป็น minute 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 หรือ minute แต่มันเป็น minute ครับ คุณรู้ได้ยังไง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตอนเด็กๆ เรานั้นฟังเสียงนี้ แล้วเราก็พูดตาม minute โดยที่เรายังไม่ได้เห็นการสะกดครับ แล้วพอเรามาเห็นการสะกด หลังจากที่เราได้พูด minute มาแล้วเนี่ยนะครับ จนมันฝังกลายเป็น sense ของเราแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษมันจะมาหลอกคุณเยอะมาก เพราะผมบอกคุณตรงนี้เลยนะครับว่า half of the English words are not pronounced like how they are spelled. Half of the English words are not pronounced like how they are spelled. ครึ่งหนึ่งของศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ออกเสียงตามที่มันสะกด 2 ครับก็คือ stress การเน้นเสียงนั่นเองครับ อย่างเช่น อิตาลีคือสำเนียงไทย Italy ก็คือสำเนียงอิตาลีนั่นเองครับ I'm going to Italy นะครับ Italia Italia แต่ถ้าสำเนียงฝรั่งเป็น Italy นั่นเองครับ การเน้นเสียงเนี่ยนะครับสำคัญไม่แพ้กับ sound เลยทีเดียวนั่นนะครับ ดังนั้นคุยกับคนไทยก็ต้องอิตาลี แต่ถ้าคุยกับฝรั่งถ้าเป็นไปได้ก็เป็นอิตาลี อย่าเอาสำเนียงฝรั่งไปคุยกับคนไทย ฉันจะไปประเทศอิตาลีสักนิดหนึ่งเพื่อไปกิน Italian food พี่น้องชาวไทยจะไม่เข้าใจและไม่ถูกใจคุณอย่างแน่นอน แต่แน่นอนครับ คุยกับคนไทยก็อิตาลีกับอิตาเลียนใช่ไหมคุยฝรั่งก็อิตาลีถ้าเป็นไปได้ แล้วถ้าเป็นคุณศัพท์ของอิตาลีก็ต้องเป็นอิตาเลียนนั่นเองครับ Italy Italy เธอแต่พอเป็นคุณศัพท์เป็นอีแทเป็นแทอาหารอิตาเลียนเห็นไหมครับ ไม่ใช่อิตาเลียนเห็นไหมฮะ so Italy กับ Italian นั่นเองครับศัพท์ภาษาอังกฤษ คำไหนที่มี 2 พยางค์ขึ้นไป จะต้องมีพยางค์หนึ่งต้องเน้นเสียงนั่นเองครับ ต้องเน้นเสียง vocabulary vocabulary ไม่ใช่ vocabulary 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 นะครับ อันนี้ถูกต้องต้องเป็น vocabulary vocabulary ชาวไทยบางคนครับ ออกเสียงเป็น monotone vocabulary vocabulary คุณไม่ใช่ talking dict นะครับอ่ะ talking dict จูพูดได้ ขอโทษครับ talking dictionary นั่นเองนะครับ เห็นไหมถ้าเมื่อไหร่คุณนั้นออกเสียงถูกตามตัวอักษร และคุณเน้นเสียงถูกพยางค์นะ สำเนียงไทยจะลดลงไปเยอะเลยครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คืออะไร ถ้าคุณจะบอก calculator คุณได้ sound แล้ว แต่ stress ยังไม่ถูกพยางค์ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้มาละหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะรีดสำเนียงไทยออกไปมากขึ้น ก็ต้อง stress ที่ถูกพยางค์ครับ 3 ครับ S ที่ 3 คือ self style self style คือมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ลองดูในหนังสิครับคุณผู้ชมครับ ในหนังภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยนะครับ แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ดูอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เลยครับเขาเป็นคนออสเตรียจากยุโรปย้ายไปอยู่ที่อเมริกา ไปเล่นหนังฮอลลีวูดโดนคนอเมริกาด่ากันเยอะมาก แต่เขาพูดเลยครับ "We got to get out of here. Get down, get down. The soldiers are coming. I'll wait here. I'll be back." อะไรเงี้ยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เขาพูดเลยนะครับว่าถ้าเขาจะต้องพูดสำเนียงอเมริกันเขาคงจะเล่นหนังฮอลลีวูดไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เป็นตัวเขา และมันจะเป็นสำเนียงที่ปลอม เขาก็เลยบอกว่าผมขอออกเสียงที่ถูกต้อง แต่ใส่สำเนียงออสเตรียได้ไหม ว้าว เขาก็เลยกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน ดาราหนังฮอลลีวูดแล้วจนถึงขนาดไปเป็นผู้ว่านะครับหรือนายอำเภอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับของรัฐแคลิฟอร์เนียเลยทีเดียว ไปแล้ว เห็นไหมล่ะฮะ แทนที่จะฟังไอ้พวกมารผจญเนี่ยนะครับ พวกอเมริกา Your accent is wrong. Your accent sucks. You have the wrong accent. Get out of America, you European Austrian crazy man." อะไรเงี้ย ชาวอเมริกาเคยขนาดบูลลี่อาร์โนขนาดนี้เลย แต่อาร์โนก็ไม่ฟัง S ที่ 4คืออะไรไหมครับ sense นั่นเองครับ กลับมาคำนี้อีกแล้ว sense นั่นเองครับ ออกเสียงที่ถูกต้องโดยใช้ sense ของตัวเอง ไม่ต้องมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องประหม่าไม่ต้องเหมือนกับกูออกเสียงถูกปะวะ เฮ้ยมันจะได้ไหม มันจะผิดปะวะ มันจะเป็นยังไงเขาจะเข้าใจกูหรือเปล่า เพราะถ้าคุณมาถูกตั้งแต่ sound stress และคุณก็ happy กับ self style ของตัวเอง โดยที่ไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่ wanna be wanna be คือกูอยากจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยนะฮะ และ S ที่ 4 ก็คือคุณมี sense นะครับของการออกเสียงที่ถูกต้องพวกนี้แล้ว คุณจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับได้ดีในรูปฉบับของตัวคุณที่ชาวโลกที่เขาเป็นคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแบบนานาชาติ English for International Communication เขาจะไม่มาตัดสินในทางที่ผิด และสุดท้ายครับ spelling ก็คือพอคุณมาเห็นคำนี้มันสะกดแบบไหนเนี่ยนะครับ คุณก็จะไม่สะทกสะท้าน แต่ spelling ก็จะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่จะมาช่วยให้คุณนั้นออกเสียงกันได้นั่นเองนะครับ เพราะบางครั้งคำแต่ละคำมันอาจจะยาวมีหลายพยางค์มันก็จะช่วยได้นะ อย่างเช่นดูคำนี้ครับ น้ำเก๊กฮวย โอ้ ออกเสียงไงเนี่ยช่ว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 ยไม่ยากครับ เราแบ่งเป็นพยางค์เลยไหม CHRYS Chris AN and THE the MUM mum Chris and the mum Chris กับแม่ Chris กับแม่ผม Chris and the mum พูดเชื่อม Chris and the mum Chrysanthemum พูดให้เร็วๆ Chrysanthemum และ stress ที่พยางค์ที่สองครับ Chrysanthemum Chrysanthemum แล้วคุณก็ได้คำว่าน้ำเก๊กฮวยโดยปริยาย คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของไม่เก่งอังกฤษต้องทำยังไงดี ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยกับการฝึกภาษาอังกฤษ ให้สำเนียงดีออกเสียงให้ถูกต้องสักที และถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ผมจะมีคลาสสุดพิเศษนะครับ เป็น Chris English Class of the Month ทุกเดือนผมจะมีคลาสออนไลน์พิเศษ ให้กับทีมงานให้กับแฟนเพจของเราเนี่ยนะครับ แต่ก็แน่นอนครับเป็นคลาสที่ต้องมีการสมัครกันเข้ามาเนี่ยนะครับ Pronunciation Pro ออกเสียงให้ถูกสำเนียงจะมานั่นเองครับ ถ้าสนใจนะครับก็ inbox มาที่เพจของเราได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ อยากฝึกการออกเสียงที่ดีทำสองอย่างครับ เลียนแบบก่อนไปพูด และไปพูดเยอะๆ และเลียนแบบหน้างานก็คืออะไร พูดผิดและเรียนรู้เลียนแบบตรงนั้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะเรียนรู้ให้ถูกต้องก็มาเรียนคอร์สนี้เราจะสอนตัวอักษรทั้งหมดต้องออกเสียงยังไง ศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไทยออกเสียงผิดระดับชาติ หลายร้อยเป็นพันคำมีศัพท์อะไรบ้าง เราจะมาดูนะครับว่าออกเสียงแบบอเมริกาอังกฤษสุดท้ายแล้ว แตกต่างขนาดนั้น ต้องจำเป็นต้องรู้เยอะขนาดนั้นไหม ต้องรู้แบบไหน และสำเนียงแบบไทยๆ go inter ต้องทำยังไง คุยกับคนไทยต้องสำเนียงไทย คุยกับฝรั่งต้องสำเนียงฝรั่ง จะเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กสองภาษาออกเสียงดีเหมือนน้องวินสตันกับน้องวิลเบิร์ตลูกชายผมต้องทำอย่างไร ทุกอย่างนี้อยู่ในคอร์ส Pronunciation Pro ผมมั่นใจมากนะครับว่าผมมีหลักจิตวิทยาต่างๆ มาช่วยคุณให้ปลดล็อกปลุกยักษ์ภาษาอังกฤษของคุณให้มัน go inter ไปเจอคนนานาชาติในโลกที่เขาใจดี น่ารัก และพร้อมจะมอบอะไรดีๆ ให้กับเราอีกเยอะมากๆนั่นเองครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับการออกเสียงดีภาษาอังกฤษมานั่นเองครับ สวัสดีครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.